หน้ามาเยี่ยมบ้านพี่ สิงห์ทองประสบชัย เอายัง
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้วเอิ้น
บ่เอาบ่ห่มเอาบ่
บ่เอาจ้า อืมบ่เอา เอิ้นพิธีกรหมดแม่พุ่นล่ะ
เป็นนั่งอีกแล้ว
ที่รัก ลงมา
เบื้องหน้าครับเบื้องหน้า
เสร็จแล้ว
สี่ศูนย์นี่เลย ครับเบื้องหน้าท่านนายกเบื้องหน้า
เอาไอ้เนี่ยไอ้กีฬามวยไทยไอ้ของสมาคมใหม่ต่อยมันใส่ได้อยู่
เบื้องหน้าครับมาเยี่ยมพี่สิงห์ทอง
ได้
โอ้โห อันนี้ลำไยเห็นไหม
มะม่วง
ลำไยเหี้ย
ลำไยลำไย
มะม่วงเหี้ยอะไร
ไม่รู้อะไรทำอะไรก็ทำตาม ทำตามเลย
บ่รับ โฆษณาการพนันจ้ารับบ่ได้นายกสมาคมมวยไทยนขนมต้มอยู่ รับไม่ได้ แต่
ดีเซนน้อยได้
ดีเซลน้อย โฆษณาให้ทุกเที่ยวเลย
บอกให้ดีเซนน้อยถามว่าเอาดีเซนน้อย
ลุงต่อยได้โฆษณา การพนัน
เดี๋ยวหาโฆษณาให้
โฆษณาเว็บมวย ส่งมาเลยนะคะ ดีเซลน้อย ขุนเขาเล่ามวย ภาคมวยดีได้สิบอกให้
ใคร
ลุงต่อย
เห็น พี่สิงพี่สิงท้องนั่งนี่เลยก็ได้เดี๋ยว
ที่รักพี่แก้วอ่ะ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวยังพี่นั่งกลางเลยไม่ก็จะเอาก็จะได้แอบเลยไง
โอ้จะเอาตั้งนานแล้ว
<laughs> เออ
เฮ้ยคนจบมาพังมวยนะ
อ่ะที่รัก
นี่ครับ เบื้องหน้าเบื้องหลังมาเยี่ยมพี่
สามสองหนึ่ง
อ่าไอ้ต้อยก่อนนะนะ
สิงห์ทอง
สวัสดีครับ มาตามคำเรียกร้องเหมือนเดิมครับ แฟน เอฟ ซี ที่รักทุกท่านของมดทะเล วันนี้นะเราพาท่านมาพบกับ ย้อนอดีตครับไม่ใช่มาพบกับย้อนอดีตไปเมื่อสามสิบ
เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่
อ่าก็แนวเนี้ยได้อยู่
อ่าสามสองหนึ่ง